ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Love Story ของชาวธาตุน้ำประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎแล้วก็พิจิกปันนับตามโหราศาสตร์ไทยดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ ราศีก็สามารถดูได้ที่ Google ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไรส่วนลัคนาเนี่ยตัวลูกดวงเองจะต้องทราบเวลาเกิดแล้วก็ค้นหาว่าเออเกิดเวลานี้วันวันที่เท่านี้เดือนนี้อยู่ในลัคนาอะไรนะคะ โอเค การอ่านนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวม แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกการแชร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ อ่ะ มาดูกันว่าชาวธาตุน้ำเนี่ย คุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ ในตอนนี้ชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง ในตัวของคุณ เป็นไพ่จะเจสขึ้นมาเลย มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแหละ อืมชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง อัศวินถือถ้วย เหมือนตัวคุณกำลังจะก้าวผ่าน ก้าวข้ามผ่านความมืดมิดในจิตใจทั้งหลาย ความท้อแท้ ความสิ้นหวังเรื่องราวร้ายๆเนี่ย มันกำลังจะจบลงไปแล้วนะ สามถ้วย หนึ่งดาบอัศวิน เอ้ย ไม่ใช่อัศวินค่ะ ขอโทษค่ะ ราชาถือถ้วยในตอนนี้คุณนิ่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรัก คุณไม่ คุณไม่งอแง คุณไม่งี่เง่า คุณไม่ดราม่าอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ตัวคุณเนี่ย ที่ผ่านมาคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะนิ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาสักเท่าไหร่ ตอนนี้คุณก็เลยไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักมากนัก มาโฟกัสอัศวินถือถ้วยสามถ้วยมาโฟกัสความสุขหรือการทำตัวเองให้ดีขึ้น ทำตัวเองในนี้คือให้ดีขึ้น บางคนก็เป็นในหน้าที่การงาน บางคนก็เป็นสภาพจิตใจนะคะ คุณเริ่มมีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบตัวมากยิ่งขึ้น ไม่โหยหา ไม่ขอแบบแต่ก่อนอีกแล้ว คุณคิดว่าคุณจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวและ เพราะที่ผ่านมา ในใจคุณ คุณอาจที่จะเป็นคนที่คอยดูแล คอยดูแล คอยเอาใจใส่ แต่คนของคุณก็นิ่งซะเหลือเกิน มันเลยทำให้คุณแบบหนึ่งดาบขึ้นมา คุณมี ความคิดหรือจุดยืนของตัวเองที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า ฉันต้องการอะไรในชีวิต ฉันต้องการความรักแบบไหน หรือถ้าฉันจะมีความรักครั้งใหม่อีกสักครั้งจะไม่ขอแบบเป็นอะไรที่มัน toxic ดราม่าอีก ตอนนี้ถามว่าหัวใจช้ำไหมก็มีใจช้ำๆ ใจช้ำๆจากคำพูดหรือการกระทำหรือการแสดงออกอะไรที่ไม่แสดงออกเลยของคนของคุณน่ะ เหมือนคุณอยากที่จะเริ่มชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง เห็นไพ่ข้างหลัง The Death ไหมคะ คุณอาจที่จะเคยขอ เคยขอให้คนคนนั้นของคุณสนใจคุณบ้าง ให้ความสำคัญกับคุณบ้าง แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว ฉันให้ความสำคัญกับตัวเอง ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง แต่ในใจถามว่าคุณยังรออยู่ เขายังรอยังรักเขาอยู่ไหม ก็แน่นอนน่ะ ก็แน่นอนแหละ ยังรักแล้วก็ยังรออยู่ แต่คุณขอรออยู่นิ่งๆในพื้นที่ของ ตัวคุณเองจะดีกว่า ไม่คิดอยากที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้ละ เพราะทำไปก็ดูไร้ความหมาย คุณยังซ่อน ซ่อนเขาไว้ในในหัวใจเหมือนเขาเป็นปูอ่ะ เนี่ย ไอ้ปูตัวน้อยเนี่ย ยังซ่อนเขาไว้อยู่ในหัวใจ ยังรอค่ะ ยังรอ แต่การรอของคุณ คุณเห็นคุณค่าของความสุขของตัวเองมากยิ่งขึ้น เท่านั้นเองนะคะ ไอ้ฝั่งนู้นก็นิ่งเหลือเกินนะ ราชาถือถ้วย เหมือนประหนึ่งแบบ คือเขาเป็นคนที่สมาร์ท เป็นคนที่ไม่เข้าหาใครก่อน แล้วพอคุณเริ่มไม่เข้าหาเขาเนี่ย จิตใจเขาเริ่มแบบ เหมือนนั่งไม่ค่อยติดกับที่สักเท่าไหร่อ่ะ แต่เหมือนลากงอกอ่ะ อืม จิตใจเริ่มขุ่นมัว เริ่ม เริ่มนึกถึงว่า เอ้ย คุณ คุณตัดเขาแล้วจริงๆหรอ อะไรแบบนี้ก็มีด้วยนะ ในบางคู่ในบางคนนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าใน ในเดือนสิงหาคมเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนสิงหาคมนี้ อันนี้สำหรับไม่ชัดเจนก่อนนะ เดี๋ยวปันเปิดขยายคนโสดกับคนมีคู่ให้นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงบ้าง สี่ดาบ เหมือนเป็นการพักรบกันชั่วคราวอะ อัศวินถือเหรียญ ชาริออต หนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญทั้งตัวคุณและตัวเขาต่างคิดว่าถ้าฉันให้ใจไปทุ่มเทอีกครั้งหนึ่งฉันจะได้อะไรกลับมา ตัวคุณเองก็เหมือนกันเหมือนตัวคุณเริ่มเหนื่อยกับ เริ่มเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่าง กับที่เขาทำหรือหลายสิ่ง คุณเริ่มเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำต่อคุณและคุณเริ่มเหนื่อยที่จะวิ่งตามเขาหรือร้องขอเขาแล้ว คุณคิดว่าคุณไม่ขออีกแล้วแต่คนของคุณเนี่ย ดูท่าทางแล้วเนี่ยก็ยังไม่ไปไหนยังในชีวิตคุณยังวนยังเวียนยัง ยัง ขับรถผ่านหน้าบ้าน ฟิวไปฟิวมาอยู่นะคะฟิวไปฟิวมาเขาเหมือนจะหาเข้าหาคุณแบบที่ไม่ได้แบบ ชัดเจนในเรื่องของ ความรู้สึกหรือการขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปแต่ก็จะเข้ามาชวนพูดชวนคุยในเรื่องอื่นๆ เพราะว่าเหมือนเขาเองเขาอยากที่จะ เริ่มใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ใจเขาเนี่ยมันยังไม่มีความกล้าพอ ชาริออต ถ้าเคยถ้าเคยถล่มกันมาเนี่ยตัวเขาเองก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ตัวคุณเองคุณก็คิดว่าก็เพราะเธอทำให้ฉันเสียใจหรือเธอทำให้ฉันใจช้ำฉันก็แสดงพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งมา เหมือนตอนในเดือนสิงหาคมเนี้ยต่างคนต่างยังดูท่าทีของกันและกันอยู่ แต่ถามว่าหนึ่งถ้วย ในใจต่างก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย สักวันหนึ่ง มันจะพัฒนา ได้ดีขึ้นมากกว่านี้ หรือใจช้ำๆของคุณเดี๋ยวก็หาย บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยนะกับคนใหม่ แต่คนเก่าของคุณก็ยังคอยวนคอยเวียนจนคุณแบบอ่ะจะเอายังไงถ้าไม่ชัดเจนฉันจะตัดแล้วนะแต่คุณก็ตัดไม่ได้ตามตามที่ใจ นึก เท่าไหร่อะนะคะ แปดไม้เท้า สองถ้วย The Emperor ในบางคู่ในบางคู่จะได้รับข่าวสารข้อความ บางอย่างจริงๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เราก็คุณก็คุณชาวธาตุน้ำก็เป็นคนสำคัญของเขาเหมือนกันนี่ หรือเป็นข้อความทำนองที่มันหมายความว่าเขาอะ อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาแต่ตัวเขาเอง จิตใต้สำนึกความไม่กล้าความกลัวว่าจะเป็นว่าไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีพอ คนนี้ เขาจะชอบโมโหกบเกลื่อนความผิดของตัวเขาเองนะ คนของคุณเนี่ยถ้าทำอะไรผิดมาเนี่ยจะทำแบบเป็น ฟาดงวงฟาดงาแต่ถามว่าใจเขาคิดเจตนาไม่ดีกับคุณไหมไม่ คู่คุณชาวธาตุน้ำเนี่ยจะเหมือนกันตรงที่ ทั้งคุณและเขาจะจิตใจเซนซิทีฟมากในเรื่องของคำพูด พอเซนซิทีฟพอเสียใจจะแสดงพฤติกรรมอีกด้านหนึ่งปันขออนุญาตใช้คำว่าก้าวร้าวออกมาทั้งคู่นะคะ อาจจะไม่ใช่คุณคนเดียวอาจจะไม่ใช่เขาคนเดียวก็ได้อาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้ เหมือนชอบผลักกันออกไปในในเวลาที่ตัวเองแบบเสียใจมากๆใจช้ำมากๆแต่ถามว่ารักกันไหมก็รัก แต่ไม้เท้าสองถ้วย เดมโพโล ปันมองว่าไอ้สี่ดาบตรงนี้มันอาจที่จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นการพักใน พักคุยเรื่องราวที่มันเป็นปัญหากันอะแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่มันแบบ เฮ้ยไม่พูดคุยกันในเรื่องปัญหาเดิมๆแล้วอะค่ะต่างคนต่างประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น แต่อยากที่จะบอกว่าชาลีออตเหมือนบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อย อาการเราอาจที่จะเป็นฝ่ายร้องขอหรืออยาก ให้เราจัดการเคลียร์อารมณ์ตรงนั้นก่อนเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยให้เราจัดการให้ได้ตัวเองก่อนแล้วความรักจะดีขึ้น เวลาเจ็ดเหรียญพูดจะพูดอะไรคิดเยอะๆเวลาจะทำอะไรคิดเยอะๆคิดถึงผลลัพธ์ เพราะว่าถ้าคุณจัดการอารมณ์ที่มัน toxic หรือดราม่าได้คุณอยู่นิ่งๆแบบไม่โพสต์ประชดประชัน หรือเป็นคำพูดที่บางครั้งเราอาจที่จะกระตุ้นแรงบวกให้กับตัวเองก็ได้ว่าเฮ้ยฉันจะโฟกัสตัวเองมากขึ้นแต่ไอ้คนอ่านอะบางทีมันไม่บวกกับเราไง นึกออกใช่ไหมคะ ทีนี้ให้คุณอาจที่จะบางคนเนี่ยอาจจะอยู่นิ่งๆมีความสุขของคุณไป กับไลฟ์สไตล์กับเอ่ออะไรที่คุณชอบทำอะ เดี๋ยวเขากลับมาเองคนคนนี้ยิ่งไปตามยิ่งผลัก คนของคุณออกแนวแบบ ถ้าจะได้ใจคนคนนี้นะจะต้องอ่อนโยนอ่อนหวานกับเขาให้มากๆทำตัวสดใสน่ารัก alert แต่เข้าใจว่าคนทุกคนบางทีมันมีอารมณ์เหนื่อย อยากที่จะให้อีกฝ่ายเอาใจใส่ อยากที่จะให้อีกฝ่ายดูแล มันมองว่าไอ้ตรงเนี้ยเราต้องจัดการ ตัวเองก่อนเพราะว่าถามว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งขนาดดูแลคนอื่นได้เลยไหมน่าจะไม่นะ เพราะเขาเองเขาก็เป็นคนที่มีพลังงานด้านลบค่อนข้างที่จะเยอะเขาจะหาแต่แสงสว่างอย่างเดียวเหมือนกัน มันจะเป็นปัญหาได้แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ นิดนึงของชาวธาตุน้ำนะ คำพูดเนี่ยมัน บางครั้งสื่อสารกันแบบ เวลาเสียใจอย่าเพิ่งพูดกัน เวลาโกรธก็อย่าเพิ่งตัดสินกัน หนึ่งไม้เท้า Temperance ถ้าตอนนี้ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คุยกัน ตัวเขาเองก็อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะ หนึ่งไม้เท้าคุณกับเขามันมีแรงดึงดูด มี มีความผูกพันกันมาเนิ่นนานมากๆ จิตใจเชื่อมถึงกัน ในตอนนี้ต่างคนต่างเหมือนเว้นระยะห่างกันก่อนก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าคุยกันแล้วมันไม่เข้าหูทั้งสองคนเลย ก็อย่าเพิ่งพูด แต่ให้เราอะเอาย้ายจุดโฟกัสตัวเองให้ไวเท่านั้นเอง เราอาจที่จะจัดสมดุลภายในจิตใจของเราก่อน อย่าทำให้จิตใจเราขุ่นมัวหรือเป็นสีดำ เพราะสีดำไม่สามารถที่จะแต่งเติมให้มีสีสันสดใสได้ ไม่ว่าเราจะเติมสีอะไร ตรงนั้นมันก็ยังดำ นึกออกใช่ไหมคะ อืม ควีนถือถ้วย เป็นคู่กันแหละนะ ตัวคุณเองเหมือน ควีนถือถ้วยยังมีความกังวลหลายๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจที่จะไปรับรู้สิ่งอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกที่ว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณ จนตอนนี้คุณปันว่าคุณเข้มแข็งมากเลยนะ เพราะคุณไม่ร้องขอและในเดือนสิงหาคม นะคะ ที่ผ่านมา เขาอาจที่จะคิดว่าคุณเคยจ้องจับผิดเขาก็ได้ จนเขาแบบเคยต้องการความเป็นส่วนตัวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ชอบมีปัญหากันด้านนี้ เพราะดวงคุณอะใหญ่กว่าเขา ถ้าจะเอาคนคนนี้อยู่ปันบอกได้เลยว่าต้องเป็นความอ่อนโยนเท่านั้นนะคะ ในชาวธาตุน้ำในบางคนก็จะมีเกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจ แต่มันมาจากตัวคุณอยู่นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของคุณ โฟกัสความสุขของคุณให้มากๆ แล้วเดี๋ยวเขากลับมาเองนะคะอ่ะทีนี้มามาดูกัน ยิ่งเราวิ่งตามอะสังเกต มันเหมือนกับเขาเองเขาก็ ทุกคนแหละค่ะ พอพอโดนใครวิ่งตามมากๆอ่ะก็กัดนะ แต่ก็มีความแบบ เออเราก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดี ฉะนั้นไปปลุกกระต่อมกระต่อม ต่อมความกลัวในใจเขาบ้าง แต่ห้ามโพสต์ประชดประชันหรือทำอะไรประชดประชันเด็ดขาดนะคะอ่ะทีนี้มาดูคนโสดในในเดือนสิงหาคมนี้ชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไง ราชินีถือเหรียญ เหมือนคุณให้ความสิบเหรียญมาอีก ราชาถือถ้วยเหมือนคุณนิ่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรัก และเหมือนคุณโฟกัสใน ในการดูแลตัวเองมากกว่าแต่ก่อน โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอาจที่จะเพราะเพราะภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ได้ทำให้คุณแบบว่า พักไว้ก่อนเรื่องความรัก ฉันกังวลในเรื่องของการเงินเหลือเกิน สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ย แบบเมื่อกี้เลยอัศวินถือดาบ มันบอกไปแล้วว่าให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหากัน คนคนนั้นกำลังจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ แต่คุณจะต้องเป็น The Emperor คือคนที่อยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆ และตอนที่กลับมาก็อย่าเพิ่งพูดปัญหาที่มันเกิดขึ้น อย่าเพิ่งเคลียร์กันตอนนั้นเลย เดี๋ยวปะทุขึ้นมาอีกนะคะสำหรับคนมีคู่เป็นยังไงชาวธาตุน้ำ เหมือนมีความเข้าใจกันมากขึ้นน่ะ ต่างคนต่างรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้ หกถ้วยราชาถือถ้วยแปดถ้วย ต่างต่างคนต่างรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ ต่างคนต่างควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึกหรือไม่ยึดเหตุผลกันแล้วนะคะ หกถ้วยมีการกลับมาเหมือนหวานแหววกันเหมือนเดิมเหมือนเพิ่งเคยคบกันเหมือนเพิ่งเคย รักกันอ่ะทีนี้มาดูว่าอ่ะดูอะไรก่อนดีเขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะคนของคุณ ชาวธาตุน้ำ อุ้ยเขาอยากบอกอะไรกับ ชาวธาตุน้ำ อ่า เดี๋ยวนะ คุณต้องการ คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไรเขาอยากที่จะถามคุณนะ คุณต้องการอะไร ฉันจะเริ่มมัน ฉันเริ่ม เขาต้องการ มี ครอบครัว กับคุณน่ะ เขากังวลในเรื่องของเงิน เงินของเขาแหละค่ะ คุณคือสิ่งที่พิเศษที่สุดในชีวิตของเขา อ่ะเดี๋ยวปันอ่านทีเดียว Your Master เขาจะบอกอะไรกับคุณชาตินะธาตุน้ำอีก คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างอะ ครับถ้วย เดี๋ยวนะคะขอปันแปลแป๊บหนึ่ง คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร คุณต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน คุณเจ็บ เขาก็เจ็บ ไม่น้อยไปกว่าคุณ เขาอยากที่จะเริ่ม เขาอยากที่จะเริ่มบอกคุณว่าเขาต้องการเป็นครอบครัว มีครอบครัวกับคุณ แต่เขากังวลในเรื่องของการเงินของเขา คุณคือสิ่งพิเศษที่สุดสำหรับเขา และอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เขารู้ เขารู้ว่าเขาอะเห็นแก่ตัวในบางครั้ง รู้ด้วยนะว่าเห็นแก่ตัว ฉันจะทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณบอก ครับ เขารับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขา เดี๋ยวนะ อีกใบหนึ่ง ขอแปลหน่อย เขาคิดถึงช่วงวันเวลาก่อนที่คุณกับเขาอะจะไม่เข้าใจกัน โอเคนะคะ ทีนี้มาดูไพ่คำแนะนำจากพระพิฆเนศให้กับชาวธาตุน้ำให้คุณเปิดรับสิ่งสวยงามรอบๆตัวค่ะ อย่างที่ปันบอกไปเลย โอเค ตอนนี้ถ้าคุณพยายามกอบกู้หัวใจที่มันช้ำจากเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่หรือใจที่มันเหนื่อย พยายามขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้รอบๆตัว ผ้านวมนุ่มๆ เตียงนุ่มๆ แอร์เย็นๆ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสวยงาม กลับเติมใจให้ใจเรามีความสุขก่อนนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย